พันล้าน บ่ต้องให้ไป
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อครับนี่ กับข้าวมื้อนี้
กินกับหยัง
เฮียหลอดพากินนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิกินหยังแน่เนาะมื้อนี้นะครับ มันทีมงาน ย่างหมู ย่างปลา ก้อยหนังงัว น้ำตก ผัก ข้าวเหนียวพี่น้อง แซ่บคัก จังคัก <laughs> แนวแจ้ก็มีพี่น้อง แนวแจ้ แนวแจ้นะครับ ครับ อันแล้วแต่ผู้มักอันนี้ครับ ผู้ใดบ่มักกะบ่เอา แต่ผมก็บ่มักหลาย แต่หมู่บ่มักครับ สุเทพนะครับ มักหลาย <laughs> เผลอๆ ลักตอกฮอดสมิงขาวครับ ผมฟ้องเมียดูอยู่ ก็เททิ้งเลย สมน้ำหน้าครับ <laughs> นะครับ อันนี้แล้วแต่ผู้มัก พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้นะครับ จักว่าสิกินข้าว